เก็บผลผลิตได้ทั้งเบิดนี่
ตันกว่า
ตันกว่าเที่ยวนี้เขาเก็บรอบแรกก็ต้องได้ห้าร้อยโลเที่ยวที่สองก็ห้าร้อยโลก็สิเป็นตันหนึ่งพอดีตันหนึ่งนี่ท่านผู้ชมก็สิได้เงินแสนละ
เออ ได้อีหลีนี่แหละ
ไรนี่ได้เงินแสนอีหลีเด้ ผมอยากถามพี่ติ้งเนี่ยว่าในการปลูกนี่ชีลาวเนี่ยพี่ติ้งใช้เวลาระยะเวลาในการปลูกเนี่ยดนปานใดจังได้เก็บ
บ่โดนหรอกค่ะ ประมาณ สามสิบ กว่าวันก็ได้ผลผลิตแล้วค่ะ
โอ้สามสิบกว่ามื้อได้เก็บรอบ
ค่ะ
รอบแรกแล้ว
รอบแรกค่ะ
อ่าชีลาวนี่เขาปลูกเมล็ดหรือปลูกหน่อมันหรือปลูกเบี้ยมัน
เมล็ด
ปลูกเมล็ดเลย
เมล็ดค่ะ
หว่านเลย
ค่ะ
เขาต้องแช่น้ำบ่ครับเมล็ดมัน
บ่บ่ บ่ต้องแช่ค่ะ
บ่แช่เลยแม่นบ่บ่คือชีไทยแม่นบ่
เออ ผักผักชีไทยก็บ่แช่ผักชีไทยก็หว่านไปเถอะ
ชี บ่ หว่านเลยแม่นบ่
หว่านธรรมดาเนี่ย
หว่านเสร็จแล้วนี่เขาเขาก็ให้น้ำปกติเลยมันถึงน้ำมันสิบ่ไหลหนีบ่ครับ
บ่ค่ะมันก็จะลงดินไปเลยเพราะว่าเอ่อ
พี่ติ้ง ลงดินไปเลย
อะฮะ
อ๋อหว่าน
เพราะเราตีขุบ อัน ตีขุบ อันแปลงแล้วเดะค่ะ
อ๋อพอเขาตีแปลงเสร็จเขาหว่านเสร็จแล้วเขาก็ต้องต้องเคลียร์บ่ต้องเกลี่ยบ่บ่เกลี่ยเลย
บ่ค่ะ เราก็ต้องย้าย ๆ ให้มัน ไอ้ ห่าง ๆ ไว้ เพราะว่าลำต้นกอมันจั่งสิใหญ่
อ๋อบาดนี้พอหว่านแล้วนี่เริ่มเฮาเริ่มให้น้ำจักมื้อครับเทื่อหนึ่ง
ให้น้ำตั้งแต่มื้อเราหว่านลงดิน ถ้าเราต้อง อันมื้อแรก ไอ้ พอช่วงระยะแรก ๆ นี่เราต้องกำกับน้ำ อัน วนไปเราก็ต้องวนกลับ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์นี่มัน มัน มันต้องมีความชื้นตลอด เพราะว่ามัน
อืม
มันสิได้งอกเร็ว สาม วันนี้เราต้องงอก ให้ ต้องต้องให้มัน
อ๋อ
ไอ้ เมล็ดมัน มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ สามมื้อนี่สิงอกเลย
ยังเที่ยค่ะ ยังบ่ปานใด
เออ ประมาณนี้แหละสามมื้อสี่มื้อห้ามื้ออะไรเงี้ย
อ่า ถ้ามื้อที่สี่นี่เราก็ต้องเอายา เอ่อ กำจัดไอ้วัชพืช อันกำจัดหญ้า
อ๋อเออกำจัดหญ้าออก
เอ่อ ก่อนที่เมล็ดพันธุ์มันสิงอกขึ้น เพราะเราจั่งสิบ่ได้แก้หญ้า
อ๋อ เออจังสิบ่ได้เคลียร์หญ้าหลาย
ทั้งหลาย เออ
จักมื้อเราจังสิเริ่มให้ปุ๋ยบัดทีนี้
เอาอัน เดอะ เริ่มประมาณ ประมาณถ้ามันงอกแล้ว มันเป็น เป็นใบ เขาเอิ้นใบ ใบแรก ใบสองสามใบนะ เราก็ต้อง เอ่อ หว่าน
ขนาดนี้เริ่มให้ไปนี่
ให้แล้วจ้าให้แล้วจ้า
นี่ให้แล้วเนาะ
จ้า
ใส่ปุ๋ยสูตรใดครับวันนี้ของ
อันพะ พวกนี้ ถ้า ถ้ามีน้ำหนักก็สิบสอง อันหยังก็
สิบสองซีซีถ้าได้น้ำหนักดีแม่นบ่
สิบสองซีซีได้น้ำหนักดีค่ะเออ
อ่าแต่ว่าคันอยากได้เร็วงามไวก็ยี่สิบศูนย์ศูนย์
เร็วนี่เราก็ต้องเอา ยี่สิบ อันบักศูนย์ศูนย์นะคะเออ
เออยี่สิบศูนย์ศูนย์มาใส่
เออ ใส่ให้มัน
เออ
เร่งอันใบมันเขียวมันทันช่วงอัน อันราคานะคะ
ทันราคา
เออ
คือคือคือท่านผู้ชมครับคือราคาอยู่ตลาดครับสมมุติว่าราคามันแพงเขาต้องเร่งให้มันทันให้มันใหญ่ทันขาย
เออ เราก็ให้น้ำ เร่งน้ำ เร่ง
เออ
เร่งน้ำอย่างเดียวนะคะเราใส่ปุ๋ย
ฮอร์โมนพวกหัวเชื้อปานินแม็กฉีดน้ำบ่
ฉีดค่ะ
ฉีดคือกันเจ็ดมื้อฉีดสิบมื้อฉีดคือกันอ่า
จ้า จ้า เพราะมันเราเร่ง เรา เขา เราเร่งลำต้นให้มันต้นใหญ่ต้นอวบ แล้วก็ปุ๋ยสูตรอันยี่สิบอันศูนย์ศูนย์หั้น เพราะว่าเฮ็ดให้ผักมันเขียว แล้วอันสูตรสิบ
เออ
อ่า สิบสองอันซีซีหั้นมันสิ เฮ็ดให้มีน้ำหนักอืม
อ๋อสิบสองซีซีนี่น้ำหนักดีสิดี
เออ เออจ้ะ
ยามว่าไปขายตลาดมันสิหนักตึงโลด
หนักจ้ะ
เออ
เออ
บาดนี้แต่ว่าการใหญ่เร็วนี่สู้ยี่สิบศูนย์ศูนย์มาได้
บ่แล้วเนาะ
ยี่สิบศูนย์ศูนย์มันสิสัตว์นะ
สัตว์ เออ
ปลูกกันเนี่ยเฮาถอนต้นเนี่ยเฮาบ่ได้ตัดแม่นบ่ถอนต้นเลย
บ่ ถอนต้นต้องราก
เออ
ขึ้นมาเลยค่ะ
แสดงว่าพ่อปลูกได้ประมาณจักสามสิบมื้อหรือสี่สิบมื้อนี่
สามสิบ สามสิบวันนี้เรา ถ้าถึง สามสิบ วันนี้มัน มันก็สิพุ่ง เอ่อ มันก็สิขึ้นลักษณะนี้ก็คือ
อ๋
มันจะได้น้ำหนักแล้วนะ
อขึ้น
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบเก็บ
อืม
เพราะรอบ่ได้
การเก็บเราต้องเก็บต้นใหญ่แบบนี้ก่อนเนี่ยนี่ต้นใหญ่ๆก็มูนี่ก่อน
ต้นจะ จ้ะๆต้นอวบๆ ต้นใหญ่ๆ
นี่ต้นอวบๆใหญ่ๆนี่
ต้นใหญ่ๆ
อ่านี่ไปขายก่อนนี่หมูอวบๆใหญ่ๆนี่ไปขายก่อน
จ้ะ ถ้า คันมันแพงราคาลางคนอันที่ว่าเราจ้าง อันคนงานมานี่ รุ่นนี้
รุ่นนี้เอาวะนี่
หยัง อันรุ่นนี้เขาก็เก็บให้เราเพราะว่าเอ่อเก็บอย่างเดียว
รุ่นนี้ก็เก็บแม่นวะนี่
เพราะว่ามันราคาแพงเดะ
เออ ราคาดี ราคามันสูง
สูง
ก็เลยต้องเอาซะก่อนละนี่แม่นบ่เออ
เออฟัดซะก่อนละบัดเนี้ย เออ
เออปกติเขายังยังไม่ให้เอาเขาให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
บ่ขอให้มันขึ้น อันนี้ก็ซะก่อน เออ
เออเก็บรอบเลขเนี่ยพอเก็บเสร็จแล้วก็ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยต่อบ่
ให้น้ำเราต้องให้ปุ๋ยแล้วเราก็ต้องฉีดอัน อัน
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนอีก
หัวเชื้อปลานิลทองปลานิลแม็กอีก
จ้ะ จ้า
หมายถึงว่ารอบที่สองนี่เก็บเบิดเลย
เก็บเบิดเราบ่ต้องมีรอบสาม เพราะว่ามันถ้ารอบสามนี่มันสิ มัน มันสิมีรากออกหลายนี่มันเขาก็สิติ
อ๋อ
เออ มันสิเป็นว่าเป็นผักแก่
ผักแก
เออ
อ๋อพี่เล่านี่เพิ่นเก็บสองรอบเท่านั้น
เก็บสองรอบ
สามสิบกว่ามือเป็นบ่สามสิบมือ
สามสิบ มื้อนี่ได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ
เก็บแล้วบาดนี้หลังจากร่อนที่สองนี่อีกจักมือ
จ้ะ เอ้า เราใส่ปุ๋ยเราก็เบิ่งระยะว่า เออ มันงามพอ พอสิ พอสิขายได้ประมาณสามมื้อนี่เราก็
เอาได้อีกคือเก่า
เอาได้คือเก่าค่ะ ถ้ารอบสองนี่ เพราะว่าเราเอาต้นอันนั้นออกออกแล้วมันสิห่างแล้วมันก็สิต้นก็สิใหญ่ใหญ่แล้วก็สิได้น้ำหนักมากกว่ารอบแรก
อ๋อท่านผู้ชมรอบแรกนี่มันทีกันมันเลยบ่ใครได้น้ำหนักเท่าใดเพราะรอบที่สองพอมันห่างออกนี่มันได้แสงแดดเต็มที่
อืมพอมันได้แสงแดด มันได้แสงแดดมาปรุงอาหาร
เออ
มันก็สิเฮ็ดให้ต้น
ต้นมันสิใหญ่
จ้า
บาดนี้น้ำหนักมันเลยดีรอบสองเลยสิได้ผลผลิตหลายกว่า
จ้า
ผมถามเนี่ยว่านี่เขาปลูกประมาณไร่หนึ่งนี่
อือฮึ
ใส่เมล็ดพันธุ์หลายปานใด
อันนี้สองกิโลค่ะ
สองกิโล
ค่ะ
เขาสามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งเบิดนี่เคยเก็บได้ได้พอตันบ่
ตัน ตันกว่า
ตันกว่า
ฮะ
สองอ่าสองกิโลได้ตันกว่า
จ้า
แสดงว่าหนึ่งกิโลต่อห้าร้อยละต่อห้าร้อยกิโลต้องได้หกร้อยโล
เออได้ได้ ได้จ้ะ
อืมบาทนี้คู่มือนี่ราคาเท่าไหร่ครับกิโลละเท่าไหร่
อะ ตอนนี้เราไปขายนี่ ณ วันนี้นะคะ
ณวันนี้
มันร้อย ร้อยกับร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทกิโลหนึ่ง
อ่า
เก็บมือนี้ต้องได้ละห้าร้อยโล เพราะว่าเราสามารถเก็บสองรุ่นเบิดแม่นบ่อ่าคันห้าร้อยโลนี่ก็น่าสิได้อยู่ประมาณจัก ห้าหมื่น
อันแล้วแต่มันช่วงระ
ก็สิได้เป็นตัน
ช่วง แล้วแต่ระยะเว ราคาผักมันอีดีดหรือบ่ดีด
เออ
เออ บางทีมันก็ มันเป็นหน้าเป็นเทศกาลกินหรือช่วงที่ว่าน้ำท่วมปึ๊บนี่พอ
อืม
เอ่อ
เออ
มันจั่งสิได้ราคา
บ่มีผักเข้าตลาดเขาเอิ้นว่าผักเป็น
เออ เออ
บาทนี้เฮาก็ได้ราคา
เออ อย่างนี้เราโดนราคา
เออ เออนี่โดนราคาแล้วนี่
โดนราคา
เออถ้าเกิดร้อยร้อยบาทต่อกิโลนี่เที่ยวนี้เฮาเก็บรอบแรกก็ต้องได้ห้าร้อยโลเที่ยวที่สองก็ห้าร้อยโลก็สิเป็นตันนึงพอดีตันนึงนี่ท่านผู้ชมก็สิได้เงินแสนละ
เออ เออ ได้อีหลีนี่แหละ
ไรนี่ได้เงินแสนอีหลีเด้เนี่ยผมนึกบอกว่าอ่าลงทุนนี่เมล็ดพันธุ์สองกิโล
อันนี้ เออ อันนี้มันต้นทุนเราบ่เก็บคิง
อืม
ต้นทุนการผลิตมันบ่ บ่สูง
นี่ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยประมาณนี้มีแบบนี้เบิดเนี่ย
อืม
คือปลูกประมาณไร่หนึ่งเนี่ยใส่เมล็ดพันธุ์สองโล
นี่ไร่เดียว สองโลจ้ะ
ขั้นต่ำต้องได้ตันขึ้น
ตันตันสอง
ตัน
ตันตันสามก็ได้
แต่ว่ากับ ตันสองตันสามถ้าประจวบเหมาะราคาดีๆคือช่วงนี้เนี่ยราคาร้อย
แล้วแต่ มีช่วงหนึ่งอันก่อนหน้าที่นี่ออกนี่ ยันราคา ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบท่านผู้ชมแต่ว่านี่ร้อยสิบบาทนี่ก็โอเคเด้
เออ
ถือว่าโอเคละ
สิบ สิบบาทหรือยี่สิบบาทนี่เราก็บ่ขาดทุน แต่เราต้องทำเองบ่ต้องไปจ้าง
จ้างเขาบ่ได้
เราก็ได้อันอย่างต่อไร่นี่ก็บ่ บ่ขาดอะ หมื่นห้าหรือสองหมื่น
อ๋อถ้ามันลงมาสิบบาทเขาก็ได้อยู่แล้วประมาณหมื่นกว่า
อะฮะ
หมื่นสี่หมื่นห้าแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันกิโลละร้อยนี่ผมถือว่านี่เป็นหน้าที่ทองแล้ว
เออ ๆ นาทีทองจ้ะ เออ
<laughs> ต้องเก็บขาย
ถ้าให้
เออ
นี่ ถ้าเขามาเขาก่ายทองเขาก็บอกว่าโดนราคา โดนราคาบ่มี มันบ่มีแต่แล้ว
อ๋อ
มี มีแต่เจ้าเดียวแค่นี้น่ะ
ครับคำว่าโดนราคานี่คือราคามันสูงนะครับพี่น้องคำว่านี่เขาก็เรียกว่าผักตายนี่คือราคามันต่ำ
อา ต่ำ ๆ คือ
เออ
ราคาตายนี่ประมาณ เจ็ด บาท
เจ็ดบาทสิบบาทเขาเอิ้นราคาตายนะครับนี่ถ้าผมบอกว่าคนปลูกอ่าปลูกนี่เขาเอิ้นชีลาวเนี่ยเพิ่นหว่านรอบเดียวสามสิบมื้อเพิ่นเริ่มเก็บรอบที่หนึ่งแล้วพอเก็บเสร็จแล้วเพิ่นก็ให้ปุ๋ยให้น้ำประมาณจักห้ามื้อเจ็ดมื้อ
อืม บ่ถึง
คันราคามันโดนเพิ่นก็ยังถอนเบิดเลยบัดที่นี่
อืม ถอนรอบเดียว
เออ ลงทุนสองกิโลเนี่ยคันเกิดราคาที่ร้อยบาทนี่ได้เงินเป็นแสนนะครับแต่ว่า
กิโลละ อันแนวมันก็กิโลละ สองร้อยห้าสิบ
กิโลหนึ่งแค่สองร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยวนี้ ตอนนี้มันแนวมันขาดตลาด
เออ
โลละ ห้าร้อย บ่มีแล้ว
โลละห้าร้อยก็
ตอน อืม บ่มีแล้ว
สองร้อยห้าสิบบาทถึงห้าร้อยครับเมล็ดพันธุ์มันนี่สองกิโลนี่สามารถเก็บผลผลิตได้เป็นตันนี่แหละผมนึกนะถ้าท่านผู้ชมว่าคนใดที่ใส่ปุ๋ยอ่าปลานิลทองเนี่ยข้อดีคือน้ำหนักมันดีย่ำเอาไปสั่งน้ำหนักมันดีเป็นปะครับพี่ติ้ง
มันหนักเออ มันหนัก มันหนัก
น้ำหนักมันดีแล้วผมนึงบอกว่า
แล้วเราก็ให้ฮอร์โมนน่ะ มันก็จะน้ำหนัก
อืม ท่านผู้ชมที่ฟังพี่ติ้งอ่านี่หน้านี่อยู่ตำบลสักหลงอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์อ่าหวังว่าที่ได้ความรู้เรื่องการปลูกชีลาวให้ได้น้ำหนักปัญหาโรคแมลงมันมีวะครับพี่ติ้ง
เออ เออ บ่ บ่เท่าใดดอก
ปัญหาโรคแมลงมีหน่อยคือคือร่องพื้นเสร็จแล้วเราก็หว่านเมล็ดพอหว่านเมล็ดแล้วก็มีการอ่าฉีดฮอร์โมนหัวเชื้อปลานิลทองปลานิลแม็กฉีดทุกเจ็ดมื้อแล้วก็
ปลอดสารพิษที่สุด
ปลอดสารพิษที่สุดบ่มีบ่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงฉีดแต่ฮอร์โมน ส่วนให้ปุ๋ยเนี่ยก็สิบสองซีซีนะครับที่ให้มาน้ำหนักมันดีสามสิบมื้ออย่างรอบรอบที่สองก็บ่เกินสี่สิบมื้อก็สิเบิดละครับนี่ต้องปลูกใหม่นะครับบาดนี้ผมอยากให้พี่ติ้งฝากเนี่ยว่าอันที่ตัดสินใจใส่ปุ๋ยปลานิลทองนี่ผู้ใดเว้าสู่ฟัง
ฟังจากเจ้าหั่นเนาะ
ฟังจากวิทยุ
เออ เสียงม่วนอีก
บอกพ่อใหญ่สว่างบาดนี้คนที่ฟังรายการนี่บ่ทันกล้าใส่ปลานิลทองเนี่ยเพราะว่าสูตรมันต่ำบอกให้เพิ่นทดลองใส่เบิ่งว่าน้ำ
เออลองใส่สูตร สิบสอง ซีซีเด้อค่ะ มันถึงจะเฮ็ดให้มีน้ำหนัก แล้วก็สูตร ยี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ นี่ก็สิพวกอันผัก อันสีลาวนี่มันสิเฮ็ดให้ไอ้ใบเขียว อันงาม
มันย่ามเร็วมันยืดเร็ว
อันงามเร็วยืดเร็ว แล้วอันสูตร สิบสอง ซีซี นี่จะทำให้มีอันบักซีลาวนี่มันมีน้ำหนักจ้า
อืมผมหวังว่าท่านผู้ชมที่เขามาชมคลิปนี้ให้ต้นไม้เป็นผู้ตัดสินผู้ใดเว้าจังไหนก็สร้างเพราะว่ามีคนกินปุ๋ยให้ต้นไม้เท่านั้นเป็นพิสูจน์เด้อสิบอกให้ <laughs>